สวัสดีครับ นะครับมาแล้วไร้สาระนะฮะ วันนี้มานั่งโม้ที่ทุ่งนาเหมือนเดิม นะครับก็มีลมแรงหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นช่วงที่ พายุเข้าพอดี นะครับพายุเข้าพอดีอ้าวมาวันนี้โม้เลยแล้วกัน นะครับ ชอบให้เราโม้ <laughs> เราคือนักโม้ นักโม้ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยเอาอะไรมาให้กันดูเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหม เอามันจับไม่ได้เลยนะครับเอา กล้องมัน จับไม่ชัดเลย นะครับ เผื่อจะเห็นขึ้นมาบ้าง ฟับเห็นแล้วเห็นชัดหรือยัง นี่ไหม เอาขึ้น องค์เล็กนิดเดียวเองพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน องค์เล็กๆเองนะครับ โม้กันแบบเล็กๆนี่แหละแล้วค่อยใส่กล้องขยายเอา นะครับ ลมแรงอีกแล้ว โอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับผมอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะฮะสมเด็จพิมพ์คะแนนพิมพ์เล็กๆนะฮะเล็กมากเลย กล้องผมมันก็เลยโทรศัพท์ผมมันขยายได้เท่านี้นะฮะ โอเค นะตรงไหนดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขยายใหม่สิชัดไหม นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์จิ๋วนะครับพิมพ์เล็กๆนะครับ ก็ ภาพก็จะประมาณนี้ นะครับผมชัดไหมพอได้อยู่เนาะเอาฟังโม้ไปก่อนนะครับ ค่อยดูรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ พิมพ์คะแนนนะครับของหลวงพ่อเริ่มนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนี่แหละนะครับหลวงพ่อเริ่มปรโมเนี่ยนะครับวชวัดจุกกระเชอนะวชย่อมาจากวัดจุกกระเชอนะครับปี2532นะครับ ก็ หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอก็มีชื่อเสียงเป็นพระหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในโซนภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ก็ ท่านก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเกจิที่เขาเรียกมีศึกษาพุทธคมมาหลายด้านนะครับทั้ง เมตตามหานิยมทั้งคงกระพันชาตรีนะก็เป็นถือว่าเป็นพระเกจิที่มีความครบเครื่องนะครับในเรื่องของพุทธาคม นะครับ ก็ ท่านก็ เขาเรียกอะไร ได้ศึกษา เรียนพุทธาคมนะครับ สรรพวิชาเนี่ยกับ หลวงพ่ออ่ำหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกเนี่ยที่สร้างแพะ ที่สร้างแพะ อันลือลั่นเนี่ย นะฮะที่แพะราคาแพงๆเนี่ยนะฮะ เรียนวิชาอะไรนะฝน แปดหาอะไรนะฝนไม่ใช่พูดผิด ฝนแสนหานะฮะวิชาฝนแสนห้า ฝนแสนหาฝนแสนหาหรือฝนแสนห้าเนี่ยเขาต้องเป็นหาหรือเป็นห้าฝนแสนหาใช่ไหม ฝนแสนหานะครับแล้วก็วิชา สีพึ่ง วิชาสีพึ่งเจ็ดจันทร์ผมจำถูกไหมเนี่ย เกี่ยวกับการทำสีพึ่งนั่นแหละนะครับสีพึ่งเจ็ดจันนะครับฝนแสนหาแล้วก็สีพึ่งเจ็ดจันเขาบอกวิชาพวกนี้นะ ฮะวิชาพวกนี้เนี่ยเป็นวิชาที่เป็นวิชาเมตตามหานิยมชั้นสูงเขาว่ากันอย่างนั้นนะเป็นวิชาเมตตามหานิยมชั้นสูงนะครับที่เขาเรียกว่าเรียนได้ยากมากฝึกได้ยากมากนะครับ อย่างว่าอะไรหลวงพ่ออ่ำได้สร้างแพะเนี่ยแพะเมตตาเนี่ยนะได้สร้างแพะทางเมตตาที่ ไปเรียนกับอะไรนะ ขวาตาแตงใช่ไหม ที่ไปเรียนขวาตาแตงแล้วให้เสกให้เกจิให้ที่ไปเรียนด้วยกันกับหลวง พ่ออ่ำอ่ะ ตามประวัติอ่ะที่ว่าไปเรียนแล้วก็เสกเสือเข้าป่า หลวง พ่อปาน วัดอะไรนะบางเฮียใช่ไหม วัดคลองด่านนั่นน่ะนะฮะ เรียนพร้อมกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเสกเสือเข้าป่าแล้วก็เสือ ของเกจิ ที่ไปเรียนด้วยกันอื่นๆเนี่ยเรียกเสือกลับมาได้หมดแต่ว่ามีหลวงพ่ออ่ำที่ เรียกเสือกลับมาไม่ได้นะ ตอนนั้นหลวงปู่แตงเนี่ยหรือขัวตาแตงเนี่ยหลวงปู่แตงก็เลย ให้เรียนวิชาทางสายเมตตามหานิยมแทนเพราะว่าจะเรียนทางเหนียวทางคงทางบูบูเนี่ยทาง คงกระพันทางบูบูเนี่ยทางมหาอำนาจเนี่ยนะฮะก็ แบบ ท่านคงแบบไม่มีวาสนาก็เลยมาสอนวิชาเมตตามหานิยมให้อะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนนี่คือหลวง ที่ไปที่มาของหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับ หลวง พ่อเริ่มนะก็ได้เรียนนะครับวิชา ฝนแสนหา กับวิชาสีพึ่งเจ็ดจันทร์นะครับซึ่งเป็นวิชาเมตตามหานิยมชั้นสูงกับหลวงพ่ออ่ำนะครับส่วนอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ <laughs> ส่วนพระสมเด็จองค์นี้นะเป็นเขาเรียกเป็นพระสมเด็จ12นักษัตรนะครับเป็นเนื้อผง12นักษัตร นะครับเป็นเขาเรียกอะไรการทำผง12นักษัตรเนี่ยนะครับเขาว่าทำยากนะครับทำยาก พอสมควรจะหาคนที่เรียนแล้วทำตามตรงตำราโบราณเนี่ยตามสูตรเป๊ะๆเนี่ยเขาบอกว่าหาได้ยากทำได้ยากด้วยนะครับผม ท่านก็ ได้เรียนวิชาเนี้ย ตามข้อมูลนะ ท่านก็ได้เรียนวิชานี้กับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ จากหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับเพราะว่าหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เก่งมากในเรื่องการทำผง12นักษัตร นะครับ การทำผง12ราศี12นักษัตรอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันมีวิชาอย่างนี้ด้วยผมก็ไม่ได้เก่งเนาะนะครับก็ได้ร่ำเรียนมานะฮะท่านก็ได้สร้างผงเนี่ยตั้งแต่ปี2529นะหลวงพ่อเริ่มนะเมื่อเรียนวิชามาแล้วท่านก็มาเริ่มทำผงเนี่ยตั้งแต่ปี2529นะครับแล้วก็ทำ ผงลบผงใช่ไหมฮะ ทำผง ส่วนผงที่ใช้ทำนี่เขาบอกทำยากมากว่าอย่างนั้นนะ ก็ใช้อะไรนะใช้กระดูกม้าขาว เขาบอกใช้กระดูกม้าขาวแล้วก็ใช้กระดูก ไก่ดำ ใช้กระดูกม้าขาวใช้กระดูกไก่ดำแต่ว่ากระดูกไก่ดำต้องออกเป็นสีชมพูด้วยว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันนี้ผมก็เล่าไปตามข้อมูลเพราะว่าผมก็ ไม่เคยเห็นไก่กระดูกไก่สีดำที่ออกเป็นสีชมพูนะก็บอกว่าต้องหากระดูกม้าขาวนะครับแล้วก็กระดูกไก่ดำที่เป็นออกเป็นสีชมพูแล้วมาบดเป็นผงแล้วก็มาผสมผงอะไรต่างๆนี่แหละตามสูตรของท่านนี่แหละนะครับแล้วก็ทำเป็นดินสอไว้เวลาท่านเข้าพรรษาท่านก็จะทำการลบผงนะครับลบผงเขียนยันลบผง ทำเกี่ยวกับนี่แหละ เกี่ยวกับผงเกี่ยวกับการลงอักขระยันตลอดไตรมาสตลอดอันพรรษานี่แหละนะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องตามตำรับตำราว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็เพิ่นบอกว่าท่านได้สร้างอยู่3แบบนะครับสร้างอยู่3แบบแบบละ 5,000 องค์ว่ากันอย่างนั้นนะมีแบบ ตะกรุด1ดอกตะกรุด2ดอกแล้วก็ไม่มีตะกรุดว่ากันอย่างนั้นนะครับส่วนอันนี้ก็คือเป็น จัดสร้างขึ้นนะครับปี 2532 นะครับอันนี้สร้างปี 2532 32 ดูยังไงนะครับ ปี 32 นะครับ ปี 32 นะครับ จะสร้างปี 32 อันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับเป็นพิมพ์คะแนน นะครับโอ้ยลมแรงอีกแล้ว เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ เปิดกล้องก่อน นะครับอ่ะ นะครับด้านหลังเขาก็จะระบุไว้ว่าเนี่ย32เนี่ย ระบุเนี่ย32นะครับวช วช นะครับ32นะครับเริ่ม ปรโมนะครับก็คือเป็นชื่อของหลวงปู่เริ่มนะครับแล้ววชก็มาจากวัดจุกกระเชอนะครับแล้วก็พศก็เป็นพศปี 2542 ก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่อยู่แต่รุ่นแรกๆของท่านน่ะก็เป็นราวๆปี 2500 กว่าๆนะปี 2507น่ะเหรียญรุ่นแรกไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมก็ไม่มีหรอกนะครับได้รุ่นหลังๆขอให้ทานท่านก็พอเพราะว่าท่านก็มรณะ ท่านมรณะปี 38ไหม ท่านมรณะปี 38เนาะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่อันนี้ปี 32ทันท่านอยู่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับเป็นยัน เขาเรียกอะไรยันณโภคทรัพย์ไหม ยันไม่ใช่ยันมหาโภคทรัพย์ ยันน้ำเต้าเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นยันมหาโภคทรัพย์ นะครับแล้วก็ มีชื่อของท่านมีชื่อวัดของท่านแล้วก็มีพศนะครับมีพศไว้นะครับโอ้แตกซะหน่อย <laughs> โอ้หลุดมือองค์เล็กนะไม่ได้เอาอะไรมาลองด้วยดิ เอาแตกก็แตก ไม่แตกหรอกของดีต้อง คงทนอยู่แล้วนะด้านหน้านะครับก็จะเป็น พิมพ์พระสมเด็จนี่แหละแต่เป็นพิมพ์ฐาน3ชั้นนะครับผิวพระก็จะตึง นะครับหูเห็นชัด เสียนเห็นไหมเสียนก็จะตึงคมนะครับเนี่ยหลุดมืออีกแล้ว <laughs> เอา องค์เล็กเนาะ เอาเนี่ย จับยากนี่ สงสัยมีพลังงานนะเนี่ยไม่ให้จับนี่ดิ้นได้ นะฮะ นะฮะนี่เสียนก็จะ คม ตึงผิวตึงนะครับพระก็ผิวตึง องค์เล็กจับยากหลุดมือบ่อยนะครับนี่ แบบนี้นะครับของเลียนแบบมีนะครับของเลียนแบบมีนะครับ นี่การตัด มีรอยครูดมีมวลสาร ด้านในเห็นไหมฮะการตัด เนี่ยฮะ ชึก ด้านข้างใช่ไหมฮะความหนาก็ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ด้านหลัง นี่ นะครับก็ เนื้อผงก็จะออกสีดำหน่อยนะครับแต่ก็มีคราบเขาเรียกอะไร คราบ เขาเรียกความ เป็นคราบ ว่านคราบผงคราบอะไรอย่างเงี้ย ติดมาอยู่นะครับแต่ให้สังเกตพระต้องมีความตึง ผิวพระเนี่ยมีความตึงมีความคมชัด นะครับนี่ นะครับ ก็ จะประมาณนี้อันนี้สร้างปี32มันเป็นพระใหม่อยู่นะครับเป็นพระใหม่อยู่ดูง่ายอยู่นะครับดูง่ายอยู่ตัวหนังสือยันมีความ ชัดเจนนะครับมีความชัดเจนนะครับมีความคมชัด นะครับนี่ นะครับหลักการพิจารณาเบื้องต้น นะครับผมหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับก็ ปี32นะครับก็ ทันท่านอยู่นะครับส่วนพุทธคุณนะครับพุทธคุณเขาบอกว่า นะครับน่าจะออกของท่านก็น่าจะออกไปทางเมตตามหานิยมนะครับเมตตามหานิยมออกทางเมตตาค้าขายนี่แหละ นะครับเพราะว่ากระดูกไก่ดำนะครับม้า ก็เป็นอะไรนะสัญลักษณ์แห่งความขยันใช่ไหมครับ ไก่ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งเขาเรียกอะไรหากินเก่งแล้วก็เป็นมหาเสน่ห์ มหาเสน่ห์แล้วก็เป็นการหากินเก่งไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นชนวนมวลสาร นะครับพิเศษเขาบอกเป็นมวลสารพิเศษนะครับเป็นมวลสารพิเศษที่ เขาเรียกอะไร เป็นมวลสารพิเศษในของท่านนะครับที่เขาเรียกให้คุณวิเศษได้ทันใจอ่ะ ให้เราแบบอธิษฐานหรือดลบันดาลให้เราเกิดความสำเร็จได้ทันใจได้รวดเร็วขึ้นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมจะถามผมนะว่า แล้วสำเร็จอะไรบ้างเนี่ยขออะไรเนี่ยอย่าเพิ่งถามผมก็เพิ่งได้มายังไม่ได้แขวนเลยนะยังไม่เพิ่งได้มานี่นะฮะแล้วก็มาโม้เลยนะครับแต่ตามข้อมูลเขาบอกว่า นะครับตามข้อมูลเขาบอกว่า เนื่องจากผสมมวลสารพิเศษนะครับก็เลยทำให้การที่เรานำไปพึ่งพาพุทธคุณเนี่ยนะฮะเกิดความเขาเรียก สำเร็จสมดังปรารถนาได้เร็วขึ้นได้เร็วมากกว่าผง ธรรมดาทั่วไปว่ากันอย่างนั้นนะครับ ท่านก็นี่แหละครับ ท่านก็เป็นเกจิที่มี พุทธคม มากกล้าแกร่งอีกรูปหนึ่ง ของภาคตะวันออกนะครับ ก็เลยทำให้มี ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับมีคนเคารพศรัทธาเยอะนะครับผมก็ถือว่า เป็นหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคล อาจจะไม่ใช่ยุคต้นๆของท่านนะครับจะไปหายุคต้นๆรุ่นแรก โอ้ไม่คงหาได้โอเนี่ยหลุดมืออีกแล้ว <laughs> คงหาได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยเจอหรอกเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาก็คงจะ เขาเรียกอะไร เก็บไว้บูชากันเยอะนะฮะเก็บไว้บูชากันเยอะ พอสมควรนะครับ เราก็คงจะเก็บได้ ตามเขาเรียกรุ่นท้ายๆของท่านแต่ขอให้ทันท่านก็ พอแล้วนะฮะอันนี้ก็ เป็นผง12นักษัตรนะครับผง12นักษัตรก็ออกไปทางหนุนดวงนั่นแหละนะฮะหนุนดวงชะตานะครับทำให้ทำมาค้าขึ้น ความเจริญก้าวหน้านั่นแหละ12นักษัตรเนี่ย นะครับก็พุทธคุณออกแนวเมตตาค้าขายนั่นแหละฮะนะครับผมขออะไรก็ค้าขายได้มีความเจริญรุ่งเรือง รวดเร็วทันใจนะครับว่ากันอย่างนั้น นะครับ ก็ของไม่แท้มีนะครับของไม่แท้มีเราก็ต้องเขาเรียกอะไรจำเนื้อให้ได้นะครับจำเนื้อจำพิมพ์ให้ได้นะครับจำพิมพ์มันแกะง่ายทุกวันนี้เทคโนโลยีในการทำเลียนแบบเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะเทคโนโลยีการเลียนแบบเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้อง จำเนื้อให้มันได้นะครับพระผงทุกวันนี้ต้องจำเนื้อให้ได้เลย นะครับจำเนื้อจำเอกลักษณ์ให้ได้เลยนะครับผมในการดูพระผงเนี่ยนะแล้วก็พิมพ์ ลักษณะพิมพ์มันแกะได้แต่ความตึงของผิวอะไรอย่างเงี้ยนะความตึงความเป็นธรรมชาติ ของ องค์พระ นะครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ดูพิมพ์ดูอะไร หูชัดเจนเกศตึง ผิวตึง นะครับด้านหลังก็ยันพวกยันที่ด้านหลังก็มีความคมชัด มีความเขาเรียกมีความคมความ เรียกเป็นฟอร์มแบบดูเป็นพระแท้ <laughs> หรือไม่ได้ตั้งใจทำเกินไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาก็จดจำเอานะครับจดจำรูปแบบจดจำเนื้อนะครับเอานะครับก็ต้องอาศัยเนื้อผงมันจะยากหน่อยมันจะยากกว่าพระเหรียญหน่อย นะก็อาศัยความคุ้นมือเอาก็แล้วกันในการดูพระแท้นะครับผมก็ ประมาณนั้นนะครับในส่วนของ พระเครื่องนะครับผมก็เพิ่งรู้จักมันกันแหละเพิ่งได้มาก็ได้ยินอยู่ว่าหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเจอพระเครื่องของท่านนะครับเพราะเอิญเขี่ยกองอ่ะเขี่ยกองเขาอยู่ในซองอ่ะอยู่ในซองยาซองพลาสติกอ่ะ นี่ เขาไว้ในซองเงี้ยเนี่ย ในกองเต็มเลย ไม่ใช่องค์นี้เต็มนะกองเงี้ยเวลาคนเห็นเงี้ยองค์เล็กๆเงี้ยคนมักจะเขี่ยทิ้งไงเขี่ยออก เขี่ยออก ไม่จับแต่ผมมาดูผมเวลาผมคัดเขี่ยคัดค่อยๆคัดค่อยๆเปิดดูค่อยๆแกะดู ก็เห็น นะฮะก็เลยเช่ามาอันนี้เขี่ยกองมาเท่าเดิมแหละฮะ5 องค์100องค์ละ20 บาทแต่ขอแถมมาตกองค์ละ10 กว่าบาทนะครับ องค์ละ10 กว่าบาทเช่ามานะครับ ได้มา ตีไว้ซะองค์ละ20 บาทแบบถ้าเรา ในกองนะกอง20 บาทนะมันหลุดมานะครับไม่ถือว่าหลุดหรอกหรือเขาไม่รู้เปล่าไม่รู้คนหาไม่เจอผมเป็นคนหาเจอองค์เล็กมั้งนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันไม่รู้ว่า ผมก็ไม่ใช่สายตรงเนาะผมก็ไม่รู้ว่า เขาเช่าหากันเท่าไหร่นะเอาเป็นว่า กลางๆเนาะผมก็พูดแบบกลางๆนะ รุ่นนี้ก็องค์เล็กๆอย่างเงี้ยน่าจะไม่เกิน500นะครับน่าจะไม่เกินนะครับ500อาจจะเช่ากันอยู่ที่100 200 300นะก็น่าจะสูงสุดน่าจะไม่เกิน500หรือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับพึงพอใจนะครับของผู้ ขอเช่า แล้วก็ปล่อยเช่า ในส่วนของพระเครื่องนะครับใน ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าและผู้ขอเช่านะครับผมก็ นี่ได้มาเดี๋ยวเอาไปเลี่ยมกรอบ ห้อยองค์เล็กๆก็ดีเหมือนกันนะไม่ค่อยหนักนะฮะไม่ค่อยหนักองค์เล็ก จะเรียกว่าเป็นพระสมเด็จคะแนนอะแต่ว่าองค์เล็กกว่าแบบคะแนนของหลวงปู่โตอีกอะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่ เล็กกว่าของหลวงปู่โตอีกอะ นี่เทียบนี่ ใส่ไปเล็กอีกอะเล็กมากนะฮะเล็กมากนี่เห็นไหมใส่กรอบพระคะแนนเนี่ย ดูเล็กกว่าองค์ที่ผมแขวนอยู่เลยนะครับองค์เล็กกว่าที่ผมแขวนอยู่เลย นี่ เล็กกว่ากรอบอีกจะไปหากรอบเล็กกว่านี้ มาใส่หรือยังไงนี่หรือยังไงนะฮะนี่เล็กมากเลย นะครับในส่วนของ พระเครื่องนะครับ ของสมเด็จของหลวงพ่อเริ่มเนี่ยนะองค์เล็กมาก ครับนี่ผมห้อยองค์เล็กๆนี่นะครับ เพราะว่ามันสบายดี <laughs> มันไม่ค่อยหนักไงเวลาเราแขวนหลายองค์ไงนะครับยังแขวนหลวงปู่โต๊ะอยู่ทั้งสององค์เลยนะครับ อันนี้ปี12หลวงปู่โต๊ะเสกนะครับ ปี12หลวงปู่โต๊ะเสก นะครับ อันนี้ปี24นะครับปี24ยันนะมหาเศรษฐีนะครับอ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมติดตัว พยางพญาดอนลาน <laughs> เอาแต่สายเมตตาอย่างเดียวช่วงนี้นะฮะเมตตามหานิยมนะครับก็ เดี๋ยวก็ไปเลี่ยมกรอบนะครับ นี่ เอานะครับใครที่ ชอบนะครับใครที่ชอบเรื่อง พระทางเขาเรียกสายเมตตาค้าขายนะครับสายเมตตาค้าขายสายเมตตามหานิยมสายทางเมตตามหานิยมหนุนดวงชะตานะครับเพราะว่าเป็นทำจากผง12 นักษัตรนะครับ12 นักษัตรก็เกี่ยวกับการดวงชะตานี่แหละนะฮะหนุนทั้ง12 ราศี12 นักษัตรนี่แหละนะครับให้ชีวิตผู้ที่เกิด ทั้ง12กันปีชงปีเชิงอะไรเนี่ยจะมีการ เขาเรียกอะไร นะฮะหนุนดวงทั้ง12 นักษัตรทั้ง12 ราศีเนี่ยนะฮะก็ลองไป ศึกษาข้อมูลนะฮะเรื่องแล้วก็หาเช่าบูชา ลองดูนะครับผมก็นี่แหละจะลองดูเหมือนกันแหละนะครับผม นะครับก็ลองดูนะครับผมก็ โม้นะฮะโม้ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับส่วน การที่จะไปเช่าหาบูชาก็ ต้องศึกษาให้ดีนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็ นำข้อมูลคร่าวๆมาเล่าสู่กันฟังในส่วนของ พระเครื่องประเภทนี้นะครับใครที่ ชอบประเภทมวลสารพิเศษนะครับมีมวลสารพิเศษนะครับ เขาเรียกอะไร ให้ความ สำเร็จได้รวดเร็วนะให้ความ เขาเรียกอะไร อำนวยความสำเร็จในด้านต่างๆได้รวดเร็วขึ้นเนี่ยนะฮะก็ลองบูชาดูนะฮะลองบูชาดูนะครับ พูดถึงพลังงานเนี่ยลมพัดตึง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 เลยนี่ <laughs> นะฮะลมพัดตึงพัดตึงนี่นะฮะ นะครับอ้าวโอเคนะครับสำหรับพระพิมพ์คะแนนนะครับพระ สมเด็จ12 ราศีนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับ ชลบุรีนะครับก็ ใครที่ชอบ แนวนี้นะฮะก็ ค่อยไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ลองมา เลี่ยมมาแขวนดูสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพบปะผู้คนเจรจาค้าขายในด้านต่างๆนะครับก็ ลองนะครับก็ลองอาราธนาติดตัวอธิษฐานลองดูนะครับ นะครับก็สมคำล่ำลือ ตามที่ ข้อมูลลูกศิษย์ลูกหาลงไว้พูดกล่าวขานกันมาหลายปีหรือเปล่านะครับนะครับแต่ก็เขาบอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับมีประสบการณ์นะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์ มากๆด้วยนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับผมก็ โม้กันเพียงเท่านี้นะครับดูพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับสลับกันไป นะครับผมพระปีกพระย่อยต่างๆนะครับ ชมสลับกันไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่เพราะว่าจัดสร้างขึ้นปี 2532 นะครับก็ถือว่าเป็นพระใหม่แต่ว่าเป็นพระใหม่ที่มีประสบการณ์สูง เป็นพระใหม่ที่มีประสบการณ์สูงนะครับ ผู้คนเนี่ยนะครับก็เลยให้ความสนใจแล้วก็ให้ความ มีความต้องการทางตลาดสูงนะครับราคาก็เลยขยับขึ้นมาแพงองค์เล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเทียบกับเงินเนี่ย นะครับถ้าเทียบกับเงินหลักร้อยหลักพันถือว่าแพงนะครับว่าองค์เล็กๆนะครับแล้วเป็นพระใหม่ด้วยก็ถือว่าเป็นพระที่ราคาผมคิดว่าราคาแพงนะครับราคาแพงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ราคาก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นในอนาคตด้วยนะครับเพราะ ว่าสูตรการทำแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยนะจะเป็นตัวบ่งบอกสูตรการทำก็ดีนะครับเนื้อหามวลสารดีแล้วก็ ท่านก็ตามประวัติท่านก็ศึกษาพุทธอาคม หลากหลายนะฮะวิชาอาคมของท่านนะครับผมในอนาคต นะครับในอนาคตเนี่ย ผมคิดว่านะในอนาคต มีสิทธิ์ที่จะ บูมมีสิทธิ์ที่จะ มีค่านิยมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ มีค่านิยมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นะครับเก็บไว้นะอย่ารอให้เซียนใหญ่เขาแอบเก็บก่อนนะ <laughs> รอให้แพงกว่านี้นี่ ถ้าจะรอให้แพงก่อนเดี๋ยว หาตังค์ไม่ทันนะครับเก็บไว้ตั้งแต่นะเก็บพระต้องเก็บตั้งแต่ ราคายังไม่ขึ้นนี่แหละนะครับเก็บพระต้องเก็บราคาหลักสิบหลักร้อยตั้งแต่ราคาพระยังไม่สูงนี่แหละมันจะได้สบายกระเป๋าเรานะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ เขี่ยกองหาพระมานั่งโม้กันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ